กินอะไรครับผมวันนี้
กินลูกชิ้นลูกชิ้นยักษ์
ลูกชิ้นอะไรครับผมยักษ์ขนาดไหนนอนดูดิ ซื้อแถวไหนซื้อแถวไหน
ตลาดคนเดิน
แถวไหนครับเดอะมอลล์ท่าพระใช่ไหมเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ
ใช่ ทั้งหมด ทั้งหมดนี่
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
สี่สิบบาท
ไหนขอดูลูกชิ้นเนี่ยใหญ่ขนาดไหน
นี่
ไหนเนี่ย อ่า จิ้มให้ดูดิจิ้มให้ดูดิแล้วกินให้ดูด้วย ได้ข่าวว่าร้านนี้น้ำจิ้มรสเด็ดใช่ไหม ตั้งอยู่หน้าบิ๊กซีเลยนะ
ไปซื้อได้นะ
ไปซื้อได้แล้วนะ อร่อยไหมเนี่ยแล้วจะกินได้แล้วเนี่ย แล้วจะกินได้เหรอเนี่ย
ได้
โอ้โหอยากลองดิอร่อยไหมครับ
เดี๋ยวเจ็บฟันแล้ว
อร่อยไหม ขอดูสีหน้าหน่อยครับอร่อยไหมครับ อร่อย
เอา
อร่อยมากไหม โอ้โหไม่ให้แม่ทานบ้างล่ะ แบ่งแม่ไหม
แบ่ง
ให้แม่ทานเนี่ยลองให้แม่ชิมดิอร่อยไหม ลองให้แม่ชิมดิให้แม่ชิมดิจิ้มให้แม่ได้เร็ว อืมอร่อยมากครับ นี่ถ้ากินครับยงยงยงโยนะเอาให้แม่กินนะครับโอ้นี่นี่แม่จะชิมแล้วนะครับโอ้โหอร่อยมากครับดูครับลูกชิ้นโอ้โห
เบาหวาน
เบาหวานดูนะครับแม่บอกเบาหวานดูกินเนี่ยโอ้โหทั้งนี่ทั้งลูกชิ้นนะครับเยอะแยะไปหมดเลย เป็นไงอร่อยไหมอือกินแบบอร่อยนะครับตอนนี้กินแบบอร่อยนะอร่อยมากเลย โอ้โหนี่ท่ากินท่าใหม่ของปื้มนะครับโอ้โห หูยอร่อยมากเลยครับอือน้ำจิ้มอร่อยไหมน้ำจิ้มอร่อยไหมครับบอกด้วยน้ำจิ้มอร่อยไหม อร่อยมากเลยครับโอ้โหนี่คือการท่ากินที่อร่อยนะครับต้องเต้นสุดๆนะครับซื้อมาจากไหนครับลูกชิ้นเนี่ยครับเดอะมอลล์ท่าพระนี่นะ ในโอ้ยอร่อยมากเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์ท่าพระ ตลาดคนเดินนั่นไง อืออร่อยมากนะครับ ถามมนุษย์มนุษย์กินไหม ถามมนุษย์ได้มนุษย์กินไหม
มากนะ
มนุษย์ครับกินไหมครับนี่เดี๋ยวปื้มจะซื้อไปฝากบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายเลยพอแล้ว ปื้มกินต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม อืม